หนึ่งเหตุผลที่ทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับ หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมบางคนเนี่ยเวลาเจอเหตุการณ์แล้วเขาดูนะครับรู้สึกกับเหตุการณ์นั้นน้อยจังแต่บางคนเนี่ยเจอเหตุการณ์เดียวกันทำไมเขาถึงรู้สึกกับเหตุการณ์นั้นเยอะนะครับผมอยากจะบอกว่าเหตุผลสำคัญอยู่แค่ประโยคเดียวครับคือการที่เราไป กังวลกับมันมากเกินไปครับมีครั้งหนึ่งนะครับเมื่อประมาณสามปีที่แล้วเนี่ยผมกับภรรยาก็นะครับขับรถมาโดยที่รอบนี้พิเศษนะครับภรรยาผมเป็นคนขับนะครับส่วนผมเองเนี่ยนะครับเป็นคนนั่งข้างๆนะครับประตูบ้านผมเป็นประตูรีโมทที่กดปุ๊บประตูรีโมทจะเปิดนะครับแล้ววันนั้นเผอิญว่าแฟนผมเนี่ยเขาลืมใส่แว่นไปนะครับเขาก็ถอยหลังโดยที่เขาไม่เห็นว่าประตูมันยังเปิดไม่หมดนะครับเขาก็ชนตุ้มเข้าไปแล้วเขาก็ตกใจแล้วเขาก็แบบเผลอโวยวายอะไรต่างๆออกมานะผมก็นั่งมองเขาเพราะเรารู้ว่าเขาคงตกใจนะครับแต่ผมมานั่งเฉยๆนะครับหลายคนจะถามว่าผมตกใจไหมผมบอกว่าการตกใจไม่มีประโยชน์นะครับเวลาที่เราตกใจนะครับฮอร์โมนในร่างกายนะครับมันจะพุ่งพล่านเลยนะครับสมองเนี่ยจะคิดนู่นคิดนี่คิดต่างๆนานาว่าโอ้เดี๋ยวฉันจะต้องซ่อมรถนู่นนี่มากมายนะครับโอ้ยแบบทำไมดวงฉันซวยขนาดนี้หรือบางคนอาจจะนึกถึงขั้นว่าเฮ้ยทำไมเหตุการณ์นี้ต้องเกิดขึ้นกับฉันด้วยนะครับผมก็บอกว่าไม่เป็นไรนะผมบอกแฟนผมแบบนี้นะครับแล้วผมก็เปิดประตูรถนะครับเดินไปดูนะอ๋อปรากฏว่าแฟนผมเนี่ยเขาชนจนกระทั่งกันชนด้านหลังเนี่ยมันบุบไปนิดหนึ่งผมก็เลยให้เขาเลื่อนรถไปข้างหน้านิดหนึ่งนะครับแล้วผมก็ยกเบาๆจริงๆมันหนักนะแต่ว่ายกนะครับทำท่าเหมือนยกเบาๆนะก็ยกแล้วก็ให้มันเข้ามาตรงร่องแล้วผมก็กดรีโมทนะครับเปิดประตูต่อจนสุดนะครับแล้วผลสุดท้ายเนี่ยแฟนผมเขาก็ค่อยๆคลามดาวลงก็คือค่อยๆดูแบบคำพูดสีหน้าวิตกกังวลลดลงนะแล้วผมก็บอกว่าที่รักลืมอะไรหรือเปล่าเรามีประกันชั้นหนึ่ง นะแล้วหลังจากนั้นผมก็เอาไปส่งเคลมซ่อมนู่นนี่ก็รถกลับมาสวยงามเหมือนเดิมนะครับนิทานเรื่องนี้สอนให้พวกเรารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหตุการณ์เหตุการณ์เดิมเนี่ยจริงๆแล้วมันจะเป็นเหตุการณ์ที่ดูใหญ่มากหรือเป็นเหตุการณ์ที่ดูเล็กขึ้นอยู่กับความรู้สึกของเราครับถ้าเราทำใจไปก่อนว่าไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมีอะไรก็ค่อยๆแก้กันไปนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับมันจะขนาดเท่าเดิมครับแต่เราจะมีสติ มีกำลังใจในการแก้ไขปัญหานั้นง่ายขึ้นนะดังนั้นให้กำลังใจทุกคนนะผมเชื่อว่ามันเป็นได้อยู่แล้วครับที่ชีวิตคนเราจะเจอเหตุการณ์แบบ unpredictable หรือว่าคาดการณ์ไม่ได้แต่ถ้าเราเป็นคนที่อย่าไปตกใจกับเรื่องราวเหล่านั้นมากจนเกินไปนะครับเราจะเรียกสติกลับมาครับแล้วแก้ไขปัญหาได้ง่ายขึ้นนะครับใครชอบไอเดียแบบนี้นะครับก็ติดตามผมได้ใน YouTube Facebook ไอ จี ที่ชื่อว่าหมอทีมนวทีมส่วน TikTok จะชื่อว่าหมอทีมทีวีรักเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วเจอกันในคลิปดีๆคลิปหน้าสวัสดีครับ